โอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้เรามีผู้โชคดีอีกแล้วนะครับ ผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลของเราไปนั้นครับนั่นก็คือการสุ่มได้นั่นเองครับโอเค หลายๆคนก็สงสัยแล้วครับการสุ่มแบบนี้จะทำได้ที่ไหนครับไปรับชมกิจกรรมกันเลยฮะอะไรนะสุ่มเพชรฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอนดูวิธีการสมัครกันนะครับอันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับก่อนอื่นให้เราคัดลอก UID เกมของเรามาใส่นะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่านกดยืนยันเพื่อทำการสมัครจากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย UID ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้นเราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรีหรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้นำรหัสที่ได้มาเติมเริ่มสุ่มรางวัลหากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดีถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ add ไปนะครับก็ หลังจากที่นัดกันไปมันเป็นวันนี้นะครับถ้าไม่มาก็สละสิทธิ์นะครับท่านอื่นก็เตรียมรับต่อได้เลยโอเคครับตอนนี้ก็รับ add กันโอเคตอนนี้ก็ on เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะลองเชิญเข้ามานะครับอ๋อโอเคลองไปเดี๋ยวต้องเช็คกันก่อนตัวจริงหรือเปล่า โอเคครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงครับ
ดีใจครับ รู้สึกว่าแบบ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ครับ
โอ้ยแล้วก็ได้แล้วนะดีใจด้วยนะครับโอเคก่อนที่จะไปเติมให้นะครับม
ครับ ครับ
ีอะไรอยากฝากเพื่อนๆที่อยากได้เพชรเหมือนเราบ้าง สุ่มยังไงบ้างมีเทคนิค
ไม่มีครับก็คือกดไปเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามันจะได้มันก็จะโผล่มาเองแหละครับ
โอเคครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับโอเคเล่นไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวขอแวะไปเติมให้ก่อนนะโอเคนี่ไง นี่คือชื่อในเกมเขานะครับได้เถอะ ขอรออยู่โอเคมาแล้วเนี่ยครับหลักฐานชัดเจนนะครับ เนี่ยครับมาแล้ว โอเคนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง
จะเข้าแล้วครับ
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ
หวังว่าจะโชคดีครับ
ขอบคุณครับ